ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงน้องปาแล้วก็พี่กิติวาเกมเมอร์นั่นเองค่ะ วู้ฮู้
โอ้ยโยยโยย
อุ๊ย
โอ้ยโยยโยย
ฮัชชา ฮัชชา
โอ้ยโยยโยย
ฮัชชา เดี๋ยวก่อนเป็นอะไร เดี๋ยว คือเราสองคนน่ะยังดูปกตินะ เพราะว่าวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับญี่ปุ่นกัน
อะไร
แล้วดูพี่กิตดิ อะไรจัดเต็มอะไรขนาดนั้นนะพี่กิต
ไม่ญี่ปุ่นตรงไหนอ่ะ
แขนเขินนี่คือเป็นรอยสักเต็มเลยญี่ปุ่นมาก
เออแน่นอน
ครั้งนี้นะคะทุกคนเราอยู่ใน map 99 Nights in the Forest กันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาสร้างกันอีกแล้วค่ะทุกคนธีมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้เนี่ยก็คือร้านซูชิสายพา
ว้า
น
ว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าซูชิสายพานนั้นมันจะสร้างได้ยังไงหลายคนก็คงคิดว่าแบบเอ๊ะมันจะสร้างได้หรอมันไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้นนะพี่ เดี๋ยวครั้งนี้เราทำให้ดูเลยแล้วเรามาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเล
อืม โอ้
ย
ยาฮ
โหู
เข้าไปเลย
เอาละค่ะเราเริ่มกันเลยนะคะลืมบอกไปเลยว่าอาชีพที่เราเอามานะคะเจนจะเป็นไซบอร์กปาเป็น
อย่า
decorator นะคะพี่กิตเป็นนินจาแล้วก็พี่ลังก็จะเป็นเชฟนั่นเองเพราะว่า
ครับ
ป้าเป็นคอนซุป
เอาเชฟมามันมีความสำคัญนะคะทุกคนไม่งั้นอาหารของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่เพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
อ
เราจะทำอาหารให้มันหลากหืลายมากยิ่งขึ้นนะคะตอนแรกเนี่ยเจนแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยพยายามเก็บไฟกันให้ได้เยอะที่สุดเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้มัน
ม
ไม่
เลิศตรงไหนรู้ปะ
ตรงไหนอะ
อะไรอะ
คือบ้านเราอะมันใกล้ไม้จริงเราใช้ไม้ทำก็ได้นะเนี่ย
ไม่ทำอะไร
เออดีอะ ทำแบบส่วนหนึ่งของร้านไงตรงเนี้ย
อืม
อ๋อก็ได้
ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่
ฉันคิดว่านะตรงป้ายประกาศเด็กเนี่ยฉันจะทำเป็นส่วนหนึ่งของ เมนู
อ่ะได้
เหมือนเป็นแบบตารางเมนูใหม่ประจำสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยว
เมนูคือเด็ก
ไอ้ป้ายประกาศเด็กอะไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเราใช้แผนที่แล้วหันหลังเข้าเอา
เออเออได้
เราจะไม่ดูแผนที่แล้วถ้าดูแผนที่กด M ดูเอาแล้วกันนะคะทุกคนแล้วนอกนั้นก็คือแบบถ้าสมมติเราจะทำป้ายอะด้วยความที่เด็กมันใหญ่ใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
เราจะใช้แบบป้ายแผนที่ในการหันหลังไม่ต้องดูแผนที่ทุกคนถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้วันแรกๆเราช่วยกันออกไปตามหาของนอกบ้านกันก่อนนะแล้วก็อย่าลืมหาเท้ากระต่ายด้วยละกันเดี๋ยวช่วงแรกเราจะต้องใช้ชีวิตของเราอยู่ให้ได้
อืม อ่ะฮะ
เอาไป
ก่อนนะคะไม่งั้นเราจะลำบากชีวิตเราจะไม่ลำบาก
โอ้
เฮ้ย
ขนาดนี้ถ้าเรามีของโอเค ถ้าอย่างนั้นกระจายตัวกันไปหาถ่านหาไม้หาฟืนหาไฟหาน้ำมันหาทุกอย่างที่จะทำให้ไฟเราเติบโตได้แล้วกันนะอย่างอื่นไม่ต้องเก็บมาตอนนี้เอาน้ำมันก่อน
โอเค
โอเคฮะ
ทำให้มันเต็มพอเต็มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาของทำร้านซูชิของเรากันถ้าอย่างนั้นทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้เราขอเวลาแป๊บนึงแล้วกันเนาะเราขอแบบเก็บถ่านเก็บไม้มาอัพบ้านของเราก่อนละกันไม่งั้นพื้นที่มันจะไม่เปิดแล้วเราจะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนั่นเองนะ
โอเคฮะ
จริงจริง
คะ โอเคปาลุย
อ่ะ
เอ๊ะ
เอออากาบูด
เฮ้ยอะไรอ่ะอุกกาบาตมา
ทำไมท้องฟ้าแดงๆอะ
อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาต
อุกกาบาตตกแล้ว
โอ้
อุกกาบาต
อันนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะคะ จะมีอุกกาบาตตกมาจากท้องฟ้าด้วยดูดิโอ้โห
โอ้โห
ซึ่งเราเนี่ยสามารถไปขุดอุกกาบาตมาได้นะคะ แล้วก็เอาไอ้ที่ขุดมาเนี่ยไปหลอมทำแร่แล้วก็เอาไปแลกของที่ทั่งแดงนะคะ เปิดดูใน map มันจะมีทั่งแดงเกิดขึ้นใช่
ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้แจงโดนหมาไล่
โอ้โห
โห
อยู่ ฟ้าแดงไปหมดเลย
อุกกาบาตเต็มเลยว้าย ฟ้ามันแดงแต่กวางไล่นะจะบอกให้
คือเมื่อกี้มันมีอุกกาบาตผ่านหน้าครับเนี่ย
อุ้ย
ใช่ มันตกลงตรงนั้นเลยพี่รัน มันจะมีแบบหลุมอุกกาบาตเลย แล้วก็จะมีสัตว์ใหม่ด้วย
เออ
เอาปลาตายได้ไง
เป็นปู
กวางตบ
ไป
อุกกา
ช่วยหน่อยพี่เกดอยู่ใกล้เลย
อุกกาบาตก็ตกกวางก็ตกอีกเหรอ
นี่ไง
A few moments later.
พร้อมแล้ว
นี่คือคืนที่146กับการทำร้านซูชิของเรา100กว่าวันที่ผ่านมายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่
โดยการนี่เลย แจนจะวางเป็นฐานของไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะรางเลื่อนเหรอ
ไอ้หมุนๆน่ะไอ้ฐานหมุนๆน่ะเออ
อ่าล่างเลื่อนเออ
อ๋อโอเค
ใช่อะไอ้ปางช่วยกัน
วางรางเลื่อนไป
ทุกคนอันนี้รางเลือกของเราเสร็จแล้วนะคะแต
เฮ้ยเหมือน่วิ
มันยังไม่ได้สวยขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะต้องหาอะไรมากั้นนิดนึง เพราะว่ามันจะเขียวเกินไปหรือเปล่า พื้นเพินอะไรของมันอะ
อันนี้คืออะไรรู้ไหมสนามม้า
ฮะ
เฮ้ยสนามม้าว่ะเหมือนจริง ทำได้ไหม
วิ
เนี่ยพี่รันมันไม่ค่อยมีจินตนาการอะทำก็ไม่ทำแล้วยังมาว่าไอเดี
วิ
<chuckles>
ยคนอื่นเขาอีก
นี่ผมไม่ทำอะไรผมรู้ว่าคุณต้องการอะไรนี่
อะไรอ่ะ โอ้ไปเอาของมาให้เดี๋ยวนะฉันมี
ผม
อ๋อ
เป็นเหมือนกับที่ฉันเอามามันเป็น
ไอ้ bucket นี่เลิกไปเก็บมาได้แล้วตั้งแต่ที่มีคอมพี่รันมาเก็บไอ้ปังมานี่มานี่มานี่ดูนี่
ฟรุต fruit bucket อะไร
นี่
เอามาทำไมเนี่ย
เออ
โอ้ยมัน
<chuckles>
เอา
เอาแก้วน้ำ
เอาไปกอง
มันเยอะแยะไปหมด
ไว้กองฝนไว้ฝนมันตกน้ำมันรั่วไง
ดูนะอ๋อเจอละเจอละนี่เราจะใช้ fruit stand ในการวางปลา
<chuckles>
โอ้ย
ไหนยังไงฮะ
ตรงนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยแบบคือถ้าลูกค้าอยากจะรับประทานแบบสดมากอ่ะพี่แจงเห็นปะ
ว้าว
อือหือ
ไปดูดิใช่ไหมถูกไหม
เออเดี๋ยวพี่ไปเก็บปลามาให้
เนี่ยคุณสามารถสั่งได้เลยนะคะว่าคุณจะเอาปลาแบบไหน
ฮึบ
เออใช้ fruit stand นี่แหละ
โอ้โอ้โห
อ๋อแล้วเดี๋ยวฉันจะทำอันนี้ด้วย อาจจะต้องใช้แบบอีกอันนึง
แต่ฉันจะบอกว่าตรงกลางรางเลือกของเรานั้นมันจะมีโต๊ะของเชฟอยู่เพราะอะไรคะ ซูชิปั้นสดค่ะ
โอ
โอ้
นี่
้
โชว์ลีลาการปั้นให้เขาดู
ใช่ แบบเหวี่ยงเส้นอะไรเงี้ย
อุ๊ยไม่ใช่ละ
<chuckles> วิ่งเสร็จ
<laughs>
<chuckles>
เหวี่ยงเส้นมันคือซูชิตรงไหนเนี่ย
เอ๊ะโต๊ะเล็กอยู่ไหนนะขอหาแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเชฟไม่ทำกับข้าวเลยอะกับข้าวเชฟแบบขอหลากหลายหน่อยดิ
ได้เลย
เดนเทเบิล
เชฟต้องไปตามล่าหาวัตถุดิบแป๊บนึง
โอ้โห
อันนี้โต๊ะ เฮ้ยเรามีโต๊ะแบบนี้ด้วยป่ะพี่แจง
ยังไง
เนี่ย คือแบบว่า
เออ
มีนะ
ลูกค้าสามารถแบบว่านั่งแบบว่าสมมติอะอย่างเราอย่างเงี้ยคือพวกเราอะไปกันเยอะเวลาไปอะกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบนั่งไม่ได้ตรงรางอะไรเงี้ยเราก็ต้องคัตสึมิโดริแบบนี้โอเคปะ
ได้ อือฮึ ใช่ เออได้
โอเคโอเคเราคัตสึมิโดริด้วย
นี่พี่มีแมงกะพรุน แมงกะพรุนให้ตัวหนึ่ง
นี่แล้วเวลาแบบอาหารก็คือจะวางแบบนี้นะคะนี่หลังเลื่อนเฮ้ยเลิศมาก
โอ้โห
หาแป๊บหาแป๊บ
เลิศเกินแม่
เอาแล้วเอาแล้ว react จุ๊บแจง
พี่รันมันชอบกวนประสาทอะแล้วทำไมอะคือการที่บอกว่าเรามัน
ทำไมอ่ะ
โอเคโอเค
เลิศมากมันไม่ดีตรงไหน
เลิศไง
โอ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยพี่แดง
อะไรอะ
อันเนี้ยสวยมากเลยอ่ะเนี่ยสวยไหม
ใช่กระถาง
คือเราสามารถที่จะทำเป็นแบบ
พี่รันซื้อมา
ที่กั้นระหว่างโต๊ะใหญ่ได้เลยอ่ะ เนี่ย
จึมจึม
อุ้ยสวยอ่ะ สวยมาก
แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะมีป้ายติดอยู่ด้วยนะคะเป็นป้ายที่แบบว่า มันต้องแปะเอาไว้คนจะได้รู้ว่ามันคืออะไร ทางไหนวะ อันนี้อะ นี่
นี่ค่ะ
ซูชิ บาร์
อุ้ยเลิศอะซูชิบาร์
นี่โอ้ยสวย ชอบชอบชอบ
นี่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 
โอเคไหมพี่แดงแบบนี้ ก็คือปิดไปเลยว่าแบบเออนี่ลายของเรานะ
ได้
ไม่ให้เห็นไปเลย
เดี๋ยวครัวเดี๋ยวจะมาเลื่อนให้แล้วกัน
แบ่งโซนไปอย่างชัดเจน
พี่รันไปไหนแล้ววะ
อุ้ยไม้หมด
กำลังมาหาเนื้อ
ไม่เป็นไร
ถามหน่อยสิคือไอ้เก้าอี้เนี่ยมันต้องมีโต๊ะไหมฉันว่ามันควรจะต้องมีโต๊ะยื่นออกมานิดนึงนะ
หนึ่ง
มีโต๊ะยาวปะขอไปดูแป๊บ ไม่ได้แหละเราต้องแก้โอ้โหแล้วฉันวางเก้าอี้ไปเพียบเลย
ไอ้นี่เหรอเคาน์เตอร์บาร์เหรอ
ใช่ ใช่ไหมมันต้องมีเคาน์เตอร์บาร์เนาะ
ใช่ยื่นมานิดนึง
มันก็ได้อยู่นะมันต้องยื่นออกมานิดนึงอะนะ ถ้าไหนฉันรื้อโต๊ะรื้อเก้าอี้ให้ แต่ฉันทำหน้าที่รื้อเก้าอี้แล้วกัน อุ้ย
คืนนี้โดนบุกอีกแล้ว
ลูกค้ามา
ลูกค้าคือแบบได้กลิ่นไม่ได้เลยอะ ลูกค้าจะหิวอะไรขนาดนั้นรอก่อนไม่ได้เหรอยันร้านยังไม่เปิดเลยนะคะคุณลูกค้า
จริง
จริงค่ะจริง
เออมาอีกแล้ว รีบเกินเราจะใช้เป็น bedside แล้วกันเป็น bedside ในการ อุ๊ย
ในการอุ้ย
จัดการคุณลูกค้าสิ
คือตรงเนี้ยฉันขอทำนิดนึงนะ
ลูกค้านี่นะ ได้สิ เออนี่คือบาร์ซูชิเรา มันมีอยู่แค่เนี้ย
ตรงนี้เป็นทางเข้าเนาะ
มันไม่ได้เปล่า อุ๊ยเหมือนไอ้ปลามันถี่ไปว่ะ
อ่ะเดี๋ยวออกให้ ขอ มันเป็นแบบกริดไง
บอกแล้ววางกิจอะไม่ค่อยสวยมันถี่เกิน
เดี๋ยวจะเอาเป็นอันเว้นอัน ไม่สวยเหรอ
ไม่สวยไม่สวยวางกิจไม่สวยถี่ไป
เอาเป็นอันเว้นอันไหมล่ะ อ่าฉันวางเองก็ได้
ได้ นี่มีอาหารอีกอันหนึ่งมาแล้ว
แต่อันเว้นอันก็สวยแล้วนี่
อาหารเสิร์ฟตามสายพานค่ะคุณลูกค้า
อุ้ย
Yes
โอ้ย อันนี้ซุปอะไรซุปมิโซะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะซูมิโซะโอ๊ยๆๆฉันหิวค่ะฉันหิวกินสเต็กแป๊บ
อ่ะ ได้แล้วพี่แจง
เริ่มเลิศเริ่มเลิศ
อ้าม
แต่ฝั่งนี้ด้วย
อ้ามโอเค
คุณพี่กิตตรงนี้ตกปลาได้ตรงนี้ตกปลาได้เนี่ยตรงบ้านเราเนี่ย
ใช่ ตกได้เลย
เฮ้ย
แล้วมันมีบ่อบึบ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 ด้วยตอนเนี้ย
อะไรคือบอกวืบๆๆๆ
บ่อน้ำวน
คือปลามันขึ้นมากินเหยื่อไงเราก็ต้องตกปลาได้
อ๋อ
โอ้ มีบ่อปลาส่วนตัว
A few moments later.
หลังจากที่เราเปิดร้านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ลูกค้าเข้าไม่พักเลยค่ะเอาเป็นว่าในครั้งนี้เนี่ยร้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไหนเราขอมาชื่นชมก่อนที่ลูกค้าจะเข้าร้านเราสิ
จริง เออขอเดินดูก่อน
เข้าแล้วเนี่ย
ปึ๊บ
เข้าแล้ว
อืม
โอ้ลูกค้ามาแล้ว
มาไม่พักเลยค่ะคุณลูกค้าที่นี่ก็คือแบบเยอะมากนะทุกคนและนี่ก็คือร้านแสนสวยของพวกเรานั่นเองนะคะ
ประทับใจอ่ะ
เย
ลูกค้าแบบ
่
จัดหนักจัดเต็มมากเวอร์แล้วดูดิคิวแบบแถวยาวมากเราจะมีทั้งโซนหน้าร้านแล้วก็โซนหน้าร้านเนี่ยเขาจะมีเป็นเก้าอี้นั่งรอนะคะซึ่งตอนนี้
น่าจึ้ง ใช
ลูกค้ากำลั่งเข้าเดี๋ยวมาอธิบายต่อแล้วกันขอจัดการลูกค้าก่อนเจอกันหลังร้านค่ะคุณลูกค้ามาตัวๆเลยมา เจอคุณนายแน่มา
ปึ้ง
มาค่ะ
อันนี้แซงคิวคนอื่นเนาะ
เฮ้ยตาย
อ้าว
อ้าวพี่รันตายชุบดิชุบดิ
เอา ลูกค้าคะอย่ากรุณาอย่าโดดขึ้นไป
โดนระเบิดนะคะ
บนเคาน์เตอร์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวซูชิกระเด็นนะไปต่อคิวนะคะ
ฉันจัดการตัวแดงให้แล้วด้วยคุณนายของฉัน ตายเสียคุณ
มีแต่
เฮ้ยแล้ว drop ซูชิไอ้
ลูกค้า
drop วาซาบิ
อืมวาซาบิมาอีกก้อนแล้วเนี่ย
เออ อ่ะดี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 
ลูกค้าดอกวาซาบิ
อันนี้วาซาบิก้อนเล็กค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะคะอ้าวไปไหนแล้ววะ
อ้าว
เดี๋ยวเอาโถวาซาบิอ๋อนี่นี่นี่เออดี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 ทำดีทำดี
อ๋ออยู่นี่ ออกมา อึบ
ตื่นขึ้นมา
นี่ค่ะคุณลูกค้า
ตื่นขึ้นมา
เอาไปรับทานกันนะคะนี่เดี๋ยววาซาบิเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยนะคะแค่แจ้งพวกเรานะ
อืม
โอ้ เหนื่อยเหลือเกินเดี๋ยวรอตอนเช้าก่อนแล้วกันนะอุ๊ยลูกค้านี่คือมารอหลังร้านเต็มเลยเดี๋ยวสงสัยร้านเราจะขายดีมากเกินไปหรือเปล่าอะ
นั่นน่ะสิ
มันจะแซ่บอะไรเบอร์นั้น
เฮ้ยมีลูกค้าพ่นกลิ่นปากมา
<chuckles>
อึบ อึบ เออไม่เห็นลูกค้ากวางกับลูกค้าแพะเลยอะ
อุ้ย
มาเรามาดูกันตั้งแต่หน้าร้านดีกว่าทุกคนมาปางมาพี่กิตมา
ต้องไปล่อมา
โอเค
พี่รันมา
มา
นี่อันนี้นะคะก็คือร้านซูชิของพวกเรานะคะซูชิโร่คัตสึมิโดริอะไรก็ตามแต่นี่คือซูชิสายพานที่ดีที่สุดนะคะใน
รอด
อัน
99 Nights in the Forest นั่นเองค่ะวู้ฮู้
วู้ฮู
โอ้้ร้าน
เปิดร้านอย่างเป็นทางการนะคะเดินมานี่เลยนี่
ร้าน
ลูกค้าต่อคิวแบบ เยอะอะไรนะพี่กิต
จัดเต็มอ่ะ
ร้านเราชื่อร้านซูชิโงะ
ซูชิโงะ
อื
<chuckles>
ม
นี่แล้วพอเข้ามานะคะเราจะเห็นกลิ่นอายของปลาดิบแผ่ซ่านอยู่เต็มร้านเลยนะคะ
กินอายกับว่า กินยังไง
แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่นั่งรอนะคะลูกค้าคือแบบนั่งรอจนงอมอะ
ระเนระนาดเลยอ่ะอืม
อืมอันนี้เครื่องกดคิวนี่เครื่องกด
นั่งดีๆค่ะ
ถ้าลูกค้านั่งรอไม่ดีอะ ไป ออกไป
นั่งไม่ดีอดกินนะคะนี่
อ่ะ
นั่งไม่ดีออกให้ออกจากร้านนะคะออกไปเลยไป
เครื่องกดคิวเครื่องกดคิว
นี่มาหลับ ข้างหลังมีคำว่าคิวด้วยนะ
แล้วก็ เครื่องกดคิวตรงนี้นะคะตรงนี้เขาจะมีที่นั่งรอ2ฝั่งนะลูกค้า
อ่า
ส่วนการเดินเข้ามานะคะเราเดินผ่านพรมนี้มาเราจะเจอกับอะไรคะซูชิสายพานค่ะนี่คือสายพานของเรานะคะสวยมากแล้วก็อาหารเต็มสายพานเลยเราจะมีเชฟประจำนะคะพี่ลานไปอยู่ตรงกลางตรงนี้ตรงโต๊ะอันนี้ก็คือเชฟของร้านเรา
อืม อุ้ย สวยมาก
นี่ทำซูชินะคะ คุณเชฟทำซูชิ
ได้
เอาละ
เสิร์ฟเราทุก
เลย
ชามาเซ
อย่างเลยนะคะเราจะมีทั้งแซลมอนที่เป็นเค้กแล้วก็แซลมอนชิ้นก็มีนะคะแล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึก
อืม
นะคะแล้วก็จะเป็นป
<chuckles>
อืม
ลาสดซึ่งอันนี้เผาไว้ให้แล้วนะคะของคุณลูกค้าแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากกินสดๆก็ขอเกรดเอาเอง
อันนี้เขากินแบบอะไรกินแบบ
เป็นตัวสีม่วง
burn ไงแซลมอน burn
เออใช่เป็น
อ่านี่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 มีเยอะแยะเลยเออมีโอโทโร่
burn ส่วนอันนี้คือโอโทโร่ แล้วก็อันนี้คือ
ไข่ปลาแซลมอนม่วง
อาแซลมอนม่วง
แซลมอน
จานแดงแล้วก็มีแบบเป็นซูชิเป็นซูชิเนื้อย่างอันนี้
อืม
อ่า
ก็คือเป็นข้าวปั้นหน้าโอโทโร่เหมือน
อ่า
อุ้ยอ้าว
กันนะคะอาพี่กิตทำข้าวลูก
โอโทโร่ก้อน
นี่กำลัง
ข้าวหลุด
burn ปลาให้ลูกค้า
อ่าโอเค
burn เสีย ส่วนอันนี้เป็นซุป ไม่ใช่กิมจิสิซุป ซุปมิโซะ
มิโซะ
ซุปมิโซะซุปมิโซะ
เอออันนี้ซุปมิโซะอันนี้ปลาเหมือนกันนะคะเนื้อสีแดงเชียวแล้วก็อันนี้คือซุปมิโซะที่เข้มกว่า <chuckles>
อืมเป็นมิโซะแบบ
มิโซะแดงมิโซะแดงอ่า
มิโซะซีฟู้ด
อาเป็นซุปใสซุปใสเออมีซุปส่งซุปใสซุปมิโซะใส่หอย
อืม ซุปกาซุปกาอะไรแบบนี้
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเบรกจากอาหารญี่ปุ่นมานิดหนึ่งนะคะแต่ยังคงคุณค่าความเป็นญี่ปุ่นอยู่ก็คือเป็นซี่โครงเนื้อย่างแบบฉบับของญี่ปุ่นนะคะซอสที่เราใช้เนี่ยจะเป็นซอสเทริยากินั่นเองค่ะ
อืมใช
อ๋ออัน่นี้
พร้อมกับ <unintelligible>
ซี่โครง
นี่คือวาซาบิ
ซี่โครงย่างไข่หวานเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือซี่โครงย่างท็อปปิ้งด้วยไข่ปลาคอดทองคำ
ไข่ปลาคอด
โอ้โห
อืม แล้วก็อันนี้เป็นแซลมอนชิ้นนะคะแหลมเชียวส่วนอันนี้เป็นโอโทโร่นะคะ
โอโทโร่โปะข้าว <chuckles>
อืม
<chuckles> โผข้าว
ส่วนอันนี้ proud to present มากเลยค่ะอันนี้คือซูชิไข่ม้วนนะคะอันนี้คือแบบว่าม้วนคือเราใช้ไข่ขาวนะทุกคน
อ๋อ
ไข่สีขาวมันมีอยู่จริงๆนะคะในโลกอันเนี้ยก็คือแบบอร่อยมากกินแล้วหวานละมุนมากๆเลย
อืม ไข่แม่ไก่ขาวไงอ่าเข้าใจได้เข้าใจ
ก็ไข่ขาว
อืม
ได้
อ่า
ใช่ เนี่ยแหละร้านของเรานะคะพอเราเดินตรงนี้ซูชิบาร์เราติดป้ายด้วยซูชิบาร์นะคะก็จะมีปลาหลากหลายให้เลือกเผื่อลูกค้าแบบว่าอยากเห็นว่าปลาที่ตัวเองกินนั้นจะรสหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่ตลาดสดนะคะอันนี้คือซูชิบาร์นั่นเองค่ะ
อืม
เออ
นี่
อืม
นี่
มีปลาให้เลือกหลาก
ดูดิอุ๊ย
กำลัง
หลาย
มีปลามงปลาหมึกแมงกะพรุนอะไรแบบนี้คือหลากหลายอะ
ใช่ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นครัว
อันนี้ คือกำลังตกปลาให้ลูกค้าอยู่ในถ้วยลูกค้า
ฮะ
อืม
ฮะ
ตกสด
อ๋อตกสด
อืม
เข้าใจ
ใช่
แต่ครัวนี่โอเคนะข้างๆครัวก็คือเราจะมีการปลูกแบบพืชผักสวนครัวเอาไว้ด้วยถึงแม้แปลงเล็กขนาดนี้แต่ว่าก็ทั่วถึงนะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ
นี่
อืมเอ้ยยังไม่หมด
ไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ฮะ
ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นฝั่งสำหรับผู้ที่มากันหลายคนมากกว่าหนึ่ง
อาใช่
อ๋อ
นี่เห็นไหม
เป็นพวกคนที่มีเพื่อน
ใครที่แบบมีเพื่อนแบบมากันสัก6คน7คนอย่างเงี้ยมาตรงโต๊ะนี้ได้เลย
หิวอะขอกินหน่อยนะลูกค้า
อ้าวแย่งลูกค้ากิน
อืม <chuckles>
นี่สามารถนั่งได้เลยนะเป็นทุกโต๊ะเลยแล้วก็ใครที่แบบว่าหิวน้ำเราก็มีบริการถังน้ำนี่สามารถ
ลงไปเลยค่ะลงไปตักเองค่ะ
ตักดื่มได้นี่เอาไปดื่มไปที่โต๊ะก็ได้หรือ
อุ๊ยนี่เรามีแซลมอนของแท้นี่หว่านี่ไง เออไปเสิร์ฟดีกว่าทำไมเราไม่ยอมคิดนะแซลมอนแท้เราก็มี
อืมใช่
เป็นตัวเลยนะ
ที่ตรงนี้ลูกค้าเขากินแล้วเนี่ยเขาขอเป็นจานๆมาแล้วแล้วแต่ละจานราคามันก็ไม่เท่ากันด้วยนะสีฟ้าเนี่ยอาจจะราคาไม่สูงมากส่วนสีแดงเนี่ยราคาแพงสุดส่วนสี
อืม เป็นตัวเป็นชิ้นก็มีค่ะ อา ใช่
อืม
ม่วงเนี่ย
ค่ะ
ราคากลางๆ
อืมถูกต้องค่ะ
อืม
ร้านเราดีมากเลยนะเนี่ย โอ้โฮแล้วในที่สุดนะคะเราก็ทำเสร็จสักทีนะหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนและครั้งนี้เนี่ยก็มารังสรรค์ให้ดูกันแล้วนะคะกับร้านซูชิของพวกเราซูชิสายพานนะคะมันน่ารักมากๆเลยหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบกันนะคะและถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะส่วนใครอยากให้พวกเราสร้างอะไรอีกคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วเจอกันใน 99 Nights in the Forest เราจะมาสร้างให้ดูกันต่อไปตอนนี้ไอเดียของแจงของปางพี่กิตในหัวคือเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกันแล้วเรามั่นใจเลยว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบ
โอ้
สวยมากแล้วไอเดียดีมากๆนะคะทุกคนเลิศตบมือให้ตัวเองค่ะ
แน่นอน วู้ฮู้แบบสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครั้งต่อไป
เอาเด
เออร้านประแจมร้านส้มตำเนี่ยเราสร้างได้
้
เออ
หมดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าค่ะครั้งนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊าย
บ๊ายบ
ย
บาย
าย
เลิศเกินอะไม่ได้คิดว่าจะทำได้ขนาดเนี้ย